สวัสดีจ้า เก๋บ้านสวนดอกไม้ USA จ้า ตอนนี้ก็เป็นช่วงไอ้ เอ่อ ฤดูดอกไม้เปลี่ยนสีนะคะ ช่วงหน้า fall แล้วค่ะ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เขาสิเอิ้นต้นเมเปิลค่ะ มันสิเปลี่ยนสีจั่งซี้ล่ะ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วมันก็สิโลนพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ โลนแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศ อากาศเย็นมายามแล้วจ้ะพี่น้องเอ๋ย ไปจ้ะพายย่างเบิ่ง แต่ดอกไม้บางชนิดก็งามอยู่จ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งดู ดอกไม้เปลี่ยนสีก็สิสวยไปอีกแบบเด้อค่ะ ช่วงหน้า fall นี่จ้ะ สวนยามตอนนี้หกโมงแลง หกโมงกว่าๆจ้ะ ดอกใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็สิร่วงหล่นไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ สิให้เบิ่ง ให้เบิ่งความสวยของความสวยจ้ะ ความสวยของช่วง fall ใบไม้มันสิเปลี่ยนสีสิสวยนะนะคะ ผู้บางคนเขาเจ้าก็สิแต่งตัวถ่ายรูปช่วงหน้า fall นะคะ เพราะใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยไปอีกแบบจ้ะพี่น้อง ดอกไม้บางอย่างก็ยังมีความงามอยู่จ้ะ งามตามฤดูกาลอะนะคะ เพราะว่ามัน มันสิ มันเข้าเย็นแล้ว เข้าช่วงเย็นแล้วค่ะ ช่วงหน้า fall ดอกดาวเรืองก็งามอยู่ ยังโอเคอยู่ นี่จ้ะ สวนยามมื้อแลง หกโมงกว่าจ้ะพี่น้อง ก็สิให้เบิ่งสวนสวยยามมื้อแลง คือเก่าล่ะจ้ะ ความสวยของดอกไม้ นี่จ้ะให้เบิ่ง นี่จ้ะ บัดนี้ช่วงเข้าหน้า fall แม่นบ่จ้ะ หน้า fall ก็สิมืดไวเดะพี่น้องเอ๋ย เอ่อ แต่ว่าช่วง summer นี่ อ่า ช่วง summer นี่เขาเอิ้นว่าหยังรึ สามสี่ทุ่มก็ยัง อั่น ไอ้ อาทิตย์ทันได้ตกดิน แต่ตอนนี้พอหกโมงกว่าแล้วสิทุ่มแล้วก็มืดแล้วจ้ะ มืดแล้ว แต่ดอกไม้บางอย่างบางชนิดก็ยังมีความงามอยู่ นี่จ้ะ ดอกบานชื่นบ้านเราก็ยังโอเคอยู่ อันนี้ดอกอิหยังน้ออย่าพึ่งเด้อ ภาษาอังกฤษเขาสิเอิ้นดอกแคน่ะ บ้านเราดอกพุทธรักษาจ้ะ ดอกพุทธรักษานี่น่ะ อ่า นี่น่ะนะคะ อ่า ก็สิ อั่น ถ้าช่วงอากาศเย็นกว่านี้แหน่สิได้ขุดหัวมันเก็บไว้จ้ะ เอาไว้ถ้าปลูกต่อปีหน้า นี่จ้ะ ก็ยังสวยอยู่จ้ะดอกไม้บางอย่าง มันก็ยังมีความสวยของมันอยู่ บางอย่างก็โรยราแล้วจ้ะ โรยราแล้ว อันนี้อ่าอันนี้เบิ่งก็แม่นต้นยาสูบบ้านเราจ้ะนี่ เป็นต้นยาสูบบ้านเรา สวยดีอยู่จ้ะ มันเป็นดอกห้อยลงมาเบิ่งแหน่มันก็มีความสวยของมันไปอีกแบบ แกะเบิ่งดูว่ามันมีในน้อยมันหลายปานใด โอ้ยในหลายแรง เม็ดมัน เม็ดน้อยน้อย นี่จ้ะความสวยของดอกไม้ยามมื้อแลง ไปสิพาย่างมาทางนี้บัดทีนี้ บ่ได้เอาคลิปดอกไม้ลงให้เบิ่งโดนเติบแล้วเนาะ ขายหยุ่งขายยากเก็บบักพริกขายอยู่จ้ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ยังสวยอยู่ ไปย่างมาเบิ่งอันนี้บัดทีนี้ มาเบิ่งแปลงนี้ ดอกหงอนไก่บ้านเราไปแล้วพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่อากาศเย็นมาแหน่มันไปแล้ว อากาศเย็นมาแหน่มันไปแล้ว เพราะว่าเพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนมันมักอากาศร้อน พอเย็นมาแหน่เห็นบ่จ้ะมันก็สิโรยเลย แต่ว่าบางบางดอกก็ยังโอเคอยู่ยังงามอยู่เนาะ ยังงามอยู่ ดอกอันนี้จ้ะดอกสีขาวนี่หอมหอมเลยจ้ะเขาสิเอิ้นอลิซัม เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆ เห็นบ่ งามงาม มันมักอากาศเย็นจ้ะ ช่วงร้อนร้อนช่วง summer มันบ่ออกดอกให้แหม ข้อยนึกว่าแมงกินมัน แมงกินนึกว่าแมงกินนึกว่ามันสิตายแล้ว มันบ่ออกดอกใจเหียดเลยเดะนี่ นี่ มันบ่ออกดอกเลย ฉีดยาแล้วฆ่าแมงแล้วก็ เอ้ามันคือเป็นจั่งซั้นเพิ่นว่า บัดพออากาศเย็นมาเอา พอย่อขึ้นจ้ะ ออกดอกเลยบัดทีนี้ มันมีความหอมเด้อค่ะ ดอกสีขาวนี่เขาเอิ้นอลิซัม แต่ว่าหงอนไก่บ้านเราไปบ้านเก่าแล้วพี่น้องเอ๋ย ไปบ้านเก่าแล้ว ทางพู้นกระถาง บางกระถางก็ไปบ้านเก่าคือกันแล้ว เบิดแล้วจ้ะ บางกระถาง บางกระถางก็ยังยังงามอยู่ บางกระถางก็ไปแล้ว อากาศเย็น เอากระถางล่มไปทั่วแล้วบัดทีนี้ เอา อันไหนบ่งามเราผ่านไปเราไปเบิ่งอันงามๆเอาเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ยังงามอยู่นี่ นี่ อันนี้ปลาทูเนียนี่ อันนี้ยังงามอยู่ อันนั้นก็กับนี่จ้ะ ยังพอได้เบิ่งเชยชมอยู่นี่ งามอยู่ ถ้าปะทูเนียมันโอเคอยู่จ้ะพี่น้อง มันมักอากาศเย็น นอกจากว่าเราสิลืมให้น้ำมันเว้าซื่อซะ จักคนงานบ่ได้ให้น้ำมันติน่ะมันจึงเหี่ยวอยู่ในกระถาง เดี๋ยวสิซูมอันนั้นให้เบิ่งอันกระถางตั้งอยู่ทางพู้นงามงามเบิ่งอย่าเพิ่งเด้อ ให้เบิ่งจ้ะเห็นบ่ยังงามอยู่เดะนั่นห้อยเป็นพวงอะยะอยู่พู้นเดี๋ยวซูมนี่จ้ะพอช่วงหน้า fall นี่ใบไม้มันก็สิเปลี่ยนสีเลยจ้ะเปลี่ยนสีแล้วมันก็สิโลนล่ะบัดทีนี้ ความเย็นมันก็สิมายามแล้วพี่น้องเอ๋ยความเย็นที่ความเราบ่ต้องการเบิ่งแหน่จ้ะพู้นเห็นบ่ดอกไม้มันสิเปลี่ยนสีจ้ะใบเออบ่แม่นดอกไม้ใบไม้เห็นบ่พู้นล่ะมันสิเปลี่ยนสีเป็นลักษณะจั่งซั้นจ้ะนี่ล่ะจ้ะมันก็สิเป็นความสวยอีกแบบหนึ่งของเมืองหนาวนะจ๊ะก่อนหิมะสิมายามเราไปเบิ่งสวนสวยยามมื้อแลงบ่ใครได้เอาคลิปดอกไม้ให้ลงหมดแล้วเนาะก่อนย้านมันย้านมันโรยก่อนล่ะนี่ย้านมันสิไปบ้านเก่าก่อนเอ้ยก็เลยย่างเบิ่งเอ้าหาถ่ายวิดีโอเอาให้ลงแฟนแฟนคลับแฟนเพจเบิ่งกันนะทาง YouTube เบิ่งนี่ล่ะจ้ะก็เป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะสวนยามมื้อแลงช่วงหน้า fall นี่จ้ะเบิ่งแหน่มันก็โลนจั่งซี้เบิดแล้วเห็นบ่พู้นโลนแล้วเอาให้หันทางนี้เด้อจ้ะให้เบิ่งช่วงนี้นี่ล่ะอยู่บ้านสวนจ้ะพี่น้องก็เป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะเด้อเบิ่งเอาไปย่างพาย่างไปนำหนทางมาเบิ่งแปลงนี้นี่ล่ะจ้ะเห็นบ่มันก็สิโลนเต็มจั่งซี้ล่ะโลนเต็มพอมันโลนเต็มเบิดก็คือจั่งต้นไม้ตายเดะพี่น้องใบไม้มันสิโลนเบิดตอนข้อยมาอเมริกาปีแรกข้อยมาเดือนพฤศจิกาเนาะเว้าแล้วก็ตาอยากหัวแต่หัวเจ้าของมาเดือนพฤศจิกาวันที่หกพฤศจิกามาเห็นบ้านเมืองเขาเอาเบิ่งดอกไม้ไปพร้อมฟังข้อยเว้าไปพร้อมเด้อเอ้าก็คือว่าเอ้าต้นไม้บ้านเมืองเขาเจ้ามันคือตายเบิดว่าติว่ามันคือบ่มีใบว่าติที่ไหนได้มันเป็นช่วง <laughs> หน้าหนาวเขาดอกใบไม้มันโลนถิ้มหมดแล้วนี่จ้ะแปลงนี้ก็ยังงามอยู่พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวนี่บางดอกก็ยังงามอยู่ยังมีความงามให้เราชื่นชมอยู่เนาะนี่งาม นี่จ้ะ พุ่นจะเห็นบ่ มันก็สิเปลี่ยนสีจั่งซั้นเห็นบ่ต้นไม้ด้านหลังเห็นบ่จ้ะพุ่น มันสิเปลี่ยนสีให้เรา ช่วงหน้า fall มันก็สิมีความสวยของเขาอยู่ นี่แหละจ้ะ เอาให้เบิ่งความงาม ของดอกไม้สำหรับผู้มักดอกไม้เนาะ ก็มีจั่งซี้ล่ะจ้ะให้เบิ่งก็มีก็โชว์ความงามของดอกไม้ล่ะจ้ะเพราะว่าอยู่กับดอกไม้เนาะก็บ่รู้จักว่าสิเอาคลิปอิหยังให้เบิ่งก็เบิ่งดอกไม้ไป <laughs> จักสิเว้าว่าจั่งใด เห็นบ่จ้ะบ่บ่เห็นบ่แปลงนั้นมันก็บ่มีดอกไม้แล้วจ้ะอากาศเย็นมันบ่มัก มันก็สิไปกลับบ้านเก่าแล้วไปจั่งซั้นโรยราแล้ว บางดอกมันสามารถมันมักความเย็นมันก็ยังมีความงามให้เราได้ชมเชยอยู่ มันจะให้เบิ่งโอ้ยังมีความงามพู้นจ้ะ งามอยู่เนาะ แม่นเอาลง YouTube แล้วผู้ใดมักจั่งใดจั่งใดก็มักรึบ่มักจั่งใดอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะ ว่าอยากให้เฮ็ดแบบใดจั่งใด เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ดอกไม้เปลี่ยนสีงามคักโอ้บ่แม่นดอกไม้ใบไม้เปลี่ยนสีเอาอีกละ ความงามของเขาเบิ่งแหน่ นี่ล่ะค่ะสวนยามมื้อแลงหกโมงกว่า หกโมงกว่าๆคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะสิบเอ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวสิเบื่อกันก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลก์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าจ้า